สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิว มาแนะนำการใช้เบราว์เซอร์ตัวใหม่ครับผมชื่อชื่อว่านี่ตัวนี้นะครับ Spark Browser ครับ โอเค หน้าตาสวยงาม โอเคครับงั้นมาเริ่มโหลดกันเลยนะครับ โอเค หน้าตามันจะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค เข้า Google ไปนะครับ แล้วเขียนว่า Spark Browser ครับ นี่นะครับ เข้าวันที่สองเลย เข้าไป นี่ครับ กด Download เลยครับ นี่คือหน้าตาเว็บไซต์นะครับ กด Download เลยครับ ฟรีๆกันเลย กด Download ก็รอสักแป๊บนึงนะครับ โอเค หลายคนถามว่าเบราว์เซอร์ตัวนี้มันดียังไง ก็พูดง่ายๆก็ดีกว่า Google Chrome แน่นอนครับ โอเค พอ Download เสร็จแล้วก็เปิด Open แล้วก็กด Run เลยครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นภาษาไทยครับผม หรือว่าใครจะเอาเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะ แล้วก็ยอมรับติดตั้งนะครับ โอเค ของผมติดตั้งไปแล้วก็จะทำให้แค่นี้นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ พอโหลดเสร็จแล้วก็ ก็จะได้เบราว์เซอร์เป็นตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็ลองเข้ากันไปดูเลย แล้วก็มีอะไรใหม่ๆ ดีกว่า Google Chrome ยังไง ก็นี่ครับ หน้าตาจอหลักของเมนูก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค ลองเข้าไปที่นี่ครับ จะเห็นเป็นรูปเป็นตาสัญลักษณ์ของเอ่อ Spark Browser ตัวใหม่นะครับ ก็กดคลิกเข้าไปครับ แล้วก็เข้าไปที่ Setting ครับผม เข้ามาที่ Setting ครับ แล้วก็ลองเปลี่ยนธีมกันดูนะครับ ธีมเมื่อกี้ก็กด Get Theme เลยครับ โอเค รอสักแป๊บนะครับ นี่นะครับคือธีมของ Spark Browser ใหม่นะครับ ให้เลือกกันตามใจชอบเลย โอเค บางคนชอบ Smurf อะครับ เดี๋ยวผมลองโหลดให้ดู ก็กดฟรีกันเลย กดเข้าไปรอโหลดแป๊บนึงนะครับนี่นะครับ พอโหลดเสร็จเรียบร้อยนี่ครับ หน้าตาธีมก็จะขึ้นมาเลยครับ นี่แบบนี้ อ่า เห็นไหมครับ เป็น Smurf ครับ สีสันสวยงาม โอเค เดี๋ยวลองโหลดแบบอื่นด้วยมั้งครับ โอเค Iron Man ดีกว่า กดคำว่าฟรีเลยครับ มันจะดาวน์โหลดให้เองอัตโนมัตินะครับ โอเค ขึ้นมาแล้ว Iron Man ง่ายนิดเดียวเองครับ อ่า เห็นไหม สีสันสวยงามครับ แล้วแต่จะโหลดเลยครับ เลือกโหลดกันได้เลยเยอะแยะมากมาย ปิกาจูอะไรมีหมดครับผม โอเค และอีกสิ่งหนึ่งที่มีมาให้กับ Spark Browser ตัวนี้ก็คือ ลองเข้าไปในที่ YouTube ครับ นี่เวลานี้ เราจะขึ้นแท็บใหม่ข้างบนใช่ไหมครับ เราไม่ต้อง เราไม่ต้องกดคลิกขวาแล้วก็ Open Link นะครับ เราแค่กดคลิกซ้ายแล้วก็ลากขึ้นไป แล้วก็ปล่อยแค่นี้เองครับ จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ นี่ครับ โอเคครับ หลายคนถามว่าเนี่ย บางทีก็เบื่อการดาวน์โหลดแบบว่า I I ไอ ดี เอ็ม นะครับ บาง บางคนก็โหลดไม่ได้ โอเคครับ ไม่เป็นไร เบราว์เซอร์นี้มีให้ครับ การดาวน์โหลดแบบไม่ต้องใช้ ไอ ดี เอ็ม เลยครับ ก็ถ้าสมมุติคุณจะดาวน์โหลดโปรแกรมนี้นะครับ ก็กดแค่ที่กด Media ครับ แค่นี้ครับ มันก็จะดาวน์โหลดคลิปนี้ให้เราโดยอัตโนมัติเลยครับ แบบไม่ต้องทำอะไรครับ ง่ายนิดเดียวครับ ไม่ต้องดาวน์โหลดผ่าน ไอ ดี เอ็ม ครับ โอเค ก็รอสักแป๊บนะครับ โอเค ระหว่างการดาวน์โหลด ก็มาดูที่ Setting อีกนะครับ มาดูที่ Advanced ครับ Advanced Setting ครับ Advanced Setting มาลองเปลี่ยนภาษากันดูนะครับ ตรงไหนละเอ่ย นี่ครับ ตรงนี้ครับ กดเข้าไปเลยครับ นี่ครับ ภาษาไทยครับ มันจะมีให้เราเลือกภาษานะครับ เยอะแยะมากมายเลย ก็มีอยู่สามภาษานะ มีบราซิล อังกฤษ แล้วก็ไทยครับ ผมเลือกไทยแน่นอนครับ กดโอเคไปแล้วครับ แล้วเราก็ต้องกด Display ครับผม แล้วก็กด Done แค่นี้ครับ ก็เป็นภาษาไทยแล้ว ครับผม ต้องรีใหม่อีกรอบนึงนะ ถึงจะเป็นภาษาไทย ครับผม เดี๋ยวมาดูคลิปวิดีโอที่เราดาวน์โหลดกันเมื่อกี้ดีกว่า เสร็จแล้ว เดี๋ยว Open ขึ้นมาครับ โอเคครับ เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียวเองครับ ไม่ต้องใช้โปรแกรม ไอ ดี เอ็ม ดาวน์โหลดเลยนะฮะ ในตัวนี้มันมีให้อยู่แล้ว หรือว่าคุณอยากเปลี่ยนสี อ่า ไม่ ไม่อยากใช้ธีมพวก Iron Man นี้ อยากเปลี่ยนสีแถบข้างบนก็เปลี่ยนได้นะครับ โดยไม่ต้องใช้อะไรเลย ไม่ต้องมานั่งโหลดเลยฮะ มีให้อยู่ทั้งหมด หก สีครับ มีสีน้ำเงินเข้ม มีสีเขียวครับ มีสีขาว สีดำ สีฟ้าอ่อน แล้วก็สีชมพูฮะ แอบแบลกันไปเลย โอเคครับ ก็ เออ มาดูกันต่อที่ Tool นะครับ ก็เนี่ยครับ มันเป็น เออ คล้ายๆว่าให้เราลากเมาส์ครับ กดคลิกขวาแล้วลากเมาส์ มันจะเป็นไปเมนูลัดพิเศษครับ โอเค ก็เนี่ย อยากย้อนกลับก็ ก็ลาก กดคลิกขวาแล้วก็ลาก อย่างนี้ อ่า มันจะ back กลับ back กลับเห็นไหมครับ จะ back กลับไปหน้า setting นะครับ อ่า อะไรประมาณนี้นะครับ ครับผม ลอง เอ่อ right tab right tab กดขึ้น แล้วก็มาขวาครับ ปึ้ง เนี่ยครับ ก็จะมาหน้า หน้าถัดไปครับ อะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าจะเอา new tab ครับ new tab ก็กดลากไปด้านขวา ก็กดขึ้นครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็น new tab ขึ้นมาเลยครับ เราไม่ต้องกดอะไรครับ มันเป็นคล้ายๆเมนูลัดครับ ก็ Spark Browser ก็ ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ขอจบรายการก็เพียงเท่านี้ครับ ผมครับ